จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว
บัดนี้พระกาลีลาหลวงเสด็จด่วนนิรันดร์สู่สวรรคาลัยไปบ่คืนอวยโพ ผู้จันลงโลกลาคือจังแสงจันทรา แงงมองได้สาดส่อง แสงสว่างกระจ่างแจ้งในใจข้าบ่ลาถอย พวกพระสงฆ์ใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนหูโทมานะแสนทุกข์ให้โศกาอะไรหนคือจังลมโพโคนเขาสุขเย็นไว้สัน ให้โศกาจาบันวันระทุมตรงเศร้าพระแม่เจ้าบ่เต่าขึ้นพระสงฆ์ไทยให้สะอือน้ำตาลังริไหล ลมพระพายพานพัดสมิงคิงน้ำตองท้องฟ้ามองบนเสาเดือนและดาวกำลังห่วง คือเห็นพวงพระแม่ตานเช้าเก้าจี ถึงว่าเขานี้พระสงฆ์ไทยสิน้อมวาง ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติ์พระแม่เจ้า
อะไรเนี่ยถืออยู่เบิดมือเลย
พี่เอ็มร้อยห้าสิบไม่ลิมิตชีวิต
จะคลิปเราดิ
สิบกว่าคลิปนี่ได้
เกินร้อย
เลิศ
และที่สดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกกรีนไบโอที่เป็นครีมบำรุงเส้นผมที่มียอดขายสูงสุดถึงสองร้อย
ให้มาโผดมาผายยามล้ำยามหลอก
ลำย่ำ
ให้ผู้ชมค่อยจ้องเบิ่งด้วยความเมตตา ลูกขอบูชา ว่าสาธุ สาธุ สาธุ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทางคณะกรรมการสถานที่นะครับขออนุญาตให้ท่านปิดไฟ เสาให้ด้วยนะครับเนื่องจากเราจะเล่นไฟนะครับเล่นแสงไม่ได้นะครับขอความกรุณานะครับไฟสนามนะครับปิดให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวยสวย อันนี้แดนเซอร์ผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นกระเทยเด้อนี่เด้อ <laughs> ผู้หญิงแท้ผู้หญิงแท้พี่น้อง นี่ล่ะจักปีก็ลูก สิบสี่ปี ผู้หญิงแท้ผู้หญิงแท้พี่น้อง ไปลาไป
สาธุสาธุรัตนตยังธัมมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง วากุกุสันโธโกนากมโนกัสสโปโคตโม อาติเลคุณโน เดโชลำเลือดแล้ว ปานดวงแก้วส่องใสแวว แนวสิ่งสุดประเสริฐจงก็เกิดมงคล อภิบาลพ้นพ้น ฝูงผู้ข้าเพลินสน คุณอาจาริยา ว่าแวนวี ตั้งอ่อยอคายไหวอันชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง อย่าลบหลู่วิชาครูบา อาจารย์อย่าเกียจตา ถือของของทางบ่ดีผู้เฒ่าเพิ่นถือเดี๋ยวมันผิดปีเดี๋ยวชีวิต ตกต่ำคันลืมคำสอนสั่ง จื่อเอา จำเอามาใส่ใจ เสมอ ให้อ่อนโยไหวไหลแลนทั้งตอนยามอ่อนในแทนทานทิ้งลายให้งามน้องยามอ่อนยามนั้นให้เสียงใสวอนวอนให้ฟังกาสองลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดไปลืมวันทอง ปราดทองปัญญาบ่จาบ่ยอมไป ตั้งอ่อนยอทุกไทยออกมากราบไหว้ให้โชคดี มีชัยสาธุ
หนักแน่แจกใจ แนวหายเปื้อนบายฟันนี้บ่แนวใดดีให้ซอยสวมปวดใส ปกป้องของพยานอันตรายโชคดีมีชัยตลอดการแสดง สาธุ อยากประสงค์พบเจอสิ่งอวมงคล สาธุ ให้ผู้ข้าพบเจอแต่สิริ มงคล
โอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงขอบเท่า สามสิบพยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะทะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินดี ณเอ็นดูณเมตตา ณจงบังเกิดกับลูกกับหลาน กับเหล่าบริวารสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเถิด อย่าลบหลู่วิชาครูบา อาจารย์อย่าเกียจคร้านถือคนของพลังบ่ดีผู้เฒ่าเพิ่นถือเดี๋ยวมันผิดดีเดี๋ยวชีวิต ตกต่ำคันลืมคำสอนสั่ง ถือเอาจำเอามาใส่ใจ เสมอ